悪い子は誰かしら。くるりん。これでもう後戻りはできないわ。まだ苦しみ足りないようね。悪い子は誰かしら。これでもう後戻りはできないわ。
สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้เราอยู่กันในเกม Honkai Star Rail กันอีกแล้วนะฮะ แล้วก็สำหรับวันนี้เราจะมาไกด์รีวิว test ตัวละครตัวใหม่กันเลย ก็คือตัวของเจเจเนาะซึ่งคลิปนี้เรา test กันที่ อี ศูนย์ ด้วยนะฮะ ก็จะมีการรวมทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น skill ความสามารถของตัวละคร แนวทางการปั้นการจัดทีม และก็รวมไปถึงฮะสุดท้ายแล้วตัวของ Jade เนี่ยคุ้มค่าน่าสุ่มมากน้อยแค่ไหน แล้วเราสุ่มหรือว่าจะข้ามดีก็จะมีการ test ให้เห็นฮะทั้งสามคอนเทนต์เกมหลักเลย ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม โอ ซี Apo Shadow แล้วก็ในส่วนของ Pure Fiction ด้วยนะฮะ เหมือนเดิมก่อนจะไปรับชมคลิปน้องทุกคนเพื่อนฮะ ฝากกันกดไลค์กด Subscribe และก็ชมคลิปกันได้เลยนะฮะ อย่างแรกเลยเรามาเริ่มกันที่ความสามารถของตัวละคร Jade กันเลยดีกว่าฮะ เริ่มดูกันที่ skill แรกฮะ skill แรกการโจมตีปกติเนาะ การโจมตีปกติของ Jade เนี่ยจะมีความแตกต่างกับตัวอื่นฮะ ตัวอื่นเนี่ยจะตีเป็นเป้าหมายเดียว แต่ว่า Jade เนี่ยจะตีเป็นการกระจายจะโดนสามเป้าหมายนะฮะ skill ต่อสู้ของตัว Jade ฮะเมื่อเรากดแล้วจะมีการล็อกหรือว่าเลือกฮะหนึ่งตัวให้ติด buff ผู้ทวงหนี้ ซึ่ง buff ตรงนี้เนี่ยจะทำให้ตัวละครตัวนั้นฮะมีความเร็วเพิ่มขึ้น สามสิบ หน่วย เป็นเวลา สาม turn ถือว่าค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็ตัวของ buff ตรงนี้เนี่ยสามารถจ่ายได้แค่ หนึ่ง ครั้งกับ หนึ่ง ตัวเท่านั้นฮะ ต้องรอให้ buff หมดก่อน จึงจะสามารถกดได้อีก หนึ่ง ครั้งเนาะ ซึ่ง buff ตรงนี้ฮะจะลดลงเรื่อยๆ ทีละ turn ทีละ turn เมื่อถึง turn ของตัว Jade เองเนาะ แล้วก็มาพูดตรงนี้ฮะทำการโจมตีหรือว่าทำการสร้าง damage จะมีการเสริม damage ด้วยเป็น damage quantum เพิ่มเติมตาม เอ ที เค ของตัว Jade นะฮะ ซึ่งตรงนี้ตัวคูณก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมาย เราจะเสียเลือดที่ตัวละครติด buff นี้นะฮะ ทุกครั้งเลยที่มีการโจมตีจะเสียเลือดอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุด แต่ว่าเราจะไม่สามารถเสียเลือดจนตายได้ น้อยสุดก็คือเหลืออยู่ที่ หนึ่ง หน่วยนะฮะ แล้วก็ถัดมาสำหรับท่าไม้ตายของตัว Jade นะฮะ จะเป็นการโจมตีแบบทั้งสนามเลย เป็นการโจมตีหมู่เนาะ สร้าง damage quantum ตัวคูณค่อนข้างดีเลยฮะของ เอ ที เค Jade เอง แล้วก็จะมีการ buff ฮะ การโจมตีต่อเนื่องของพรสวรรค์ Jade เนี่ย จะมีการเสริมพลังด้วยอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อัพตันแล้วนะฮะ แล้วก็การเสริมพลังตรงนี้จะอยู่ที่ สอง ครั้งเท่านั้นเนาะ พรสวรรค์ของตัว Jade เนี่ย ก็คือการโจมตีต่อเนื่องนะ ตัวของ Jade เองเนี่ยจะมีการเก็บ stack ฮะ สังเกตได้เลยทางด้านซ้ายมือล่างซ้ายตรงนี้จะมีตัวเลขบอกอยู่นะฮะว่าเราเนี่ยมีกี่ stack ซึ่งเก็บได้อยู่ที่ แปด stack ถ้าเกิดว่าเราเก็บ stack ครบฮะถึง แปด เมื่อไหร่ตัวของ Jade ก็จะทำการปล่อยการโจมตีต่อเนื่อง การโจมตีต่อเนื่องตรงนี้นะฮะเป็นการโจมตีแบบหมู่โดนหมดเลยทั้งสนามเนาะตัวคูณก็เช่นเคยฮะตัวคูณตามค่า เอ ที เค ของตัว Jade เอง แล้วก็ตรงนี้ฮะจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเราทำการเก็บตัวของ stack ไปแล้ว แล้ว stack เนี่ยมันทำการเลยแปดขึ้นไปถามว่ามันเสียทิ้งไหมไม่เสียนะฮะเราสามารถเก็บ stack ได้เกินกว่า แปด หน่วยฮะแล้วก็ตัวของพรสวรรค์เนี่ยยังมี buff ให้กับตัวของ Jade ด้วย Jade เนี่ยจะมีการเก็บ stack เรียกว่าของจำนำซึ่ง stack ตรงนี้จะสามารถเพิ่มฮะค่า crit damage สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ stack ได้ ห้าสิบ ขั้น ว่าไงฮะเก็บเต็มจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ crit damage ถือว่า buff ได้เยอะมาก ซึ่งวิธีการเก็บก็เก็บจากการปล่อยการโจมตีต่อเนื่องเนาะ แล้วก็ตัวของ stack วิธีการเก็บชาร์จนะฮะจะมีอยู่ที่ สองวิธีเนาะ วิธีแรกเลยตัวของ Jade เองทำการ action โจมตีใส่ตัวศัตรูวิธีสองฮะตัวของผู้ทวงหนี้ที่เราแปะ buff ไปเนี่ยทำการปล่อยการโจมตีใส่ศัตรูซึ่งตรงนี้มันจะนับเป็นจำนวนที่ตีโดนฮะสมมติว่าเราตีออกไปโดนศัตรูห้าตัวได้ห้า stack โดนสามก็ได้สามนะฮะอะไรประมาณนี้เนาะสำหรับในส่วนของ skill เทคนิคนะฮะเมื่อเรามีการกดใช้งานแล้วจะทำให้ศัตรูติดสถานะพิเศษก็คือหลับหูหลับตาเป็นเวลาสิบวินาทีเนาะแล้วก็ตรงนี้ฮะศัตรูเนี่ยจะไม่สามารถโจมตีฝ่ายเราก่อนได้ด้วยแล้วก็เมื่อเราทำการโจมตีเข้าสู่การต่อสู้ศัตรูทุกตัวที่ติดสถานะอันนี้อยู่นะฮะจะเข้าสู่การต่อสู้พร้อมกันทั้งหมดเลยแล้วแค่นี้ไม่พอจะมีการสร้างในควอนตัมด้วยแก่ศัตรูในพื้นที่ทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็จะมีการได้รับตัวของ stack ของจำนำมาทันทีเลย สิบห้า ขั้นด้วยกันเนาะแล้วก็ตัวของ Jade เนี่ยยังคงมี test ใหญ่อันอื่นฮะช่วย buff ตัวละครได้ค่อนข้างดีเริ่มมาที่อันแรกฮะอันแรกตรงนี้เนี่ยอธิบายให้เลยจะเป็นการช่วยเราสามารถเก็บ stack ฮะของจำนำหรือว่าการ buff เพิ่ม crit damage เนี่ยได้ไวยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็ต่อไปอันที่สองครับเมื่อเราทำการเริ่ม turn จะมีการเร่ง action ของตัว Jade เอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ากับว่าตัวของ Jade เนี่ยไม่มีความจำเป็นต้องทำ speed ก็ได้ แล้วก็ต่อไปอันสุดท้ายของจำนำหรือว่าตัวของ stack แต่ละขั้นเนี่ยจะมีการ buff เอ ที เค ให้กับ Jade ด้วยนะขั้นละ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะสำหรับความสามารถของตัว Jade ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปฮะเราดูกันที่แนวทางการเล่น แนวทางการเล่นของตัว Jade เนี่ยผมมองว่าเล่นได้ง่ายมากเลย เมื่อเราใส่เข้าไปในทีมจัดทีมเรียบร้อยแล้วนะฮะเข้าไปถึงแล้วตัวของ Jade เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะได้ action เป็นตัวละครแรกฮะแล้วก็ทำการกดจ่าย skill ให้กับตัวละคร damage อีกหนึ่งตัว ซึ่งตัวละครนั้นควรจะเป็นตัวละครที่มีการโจมตีหลายเป้าหมาย จึงจะเหมาะกับตัว Jade มากที่สุดฮะเท่านี้คือจบแล้วหลังจากนั้นฮะเมื่อถึง turn ของ Jade เราแค่กด skill การโจมตีปกติไปเรื่อยถ้าไม้ตายเต็มก็กดท่าไม้ตายที่เหลือก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรแล้วกับตัวของ Jade นะฮะแนวทางการเล่นคือง่ายมากเลยพอเราฮะวนมาถึง turn ที่ Jade เนี่ยสามารถจ่าย skill ได้อีกหนึ่งครั้งแล้วกดจ่าย skill ซ้ำอีกครั้งหนึ่งเท่านี้ถือว่าครบจบแล้วฮะบอกเลยว่าเล่นง่ายและก็โหดมากเรียกได้ว่ากดปุ่ม auto ก็ได้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ต่อไปนะฮะผมจะพาไปดูตอนลงทีมหรือว่าตอนเล่นจริงกันบ้างตัวของ Jade เนี่ยจะเก่งมากน้อยแค่ไหนผมขอยึดอยู่ที่สามโหมดหลัก End Game เลยละกันเริ่มมาที่อันแรกฮะก็คือในส่วนของตัว Pure Faction เนาะ Pure Faction เนี่ยแน่นอนฮะเป็นโหมดที่มี monster ค่อนข้างเยอะ monster เนี่ยจะไม่ได้ตีแรงมากแล้วก็จะไม่ได้หนามากเพียงแต่ว่าจำนวนเนี่ยมันจะมาค่อนข้างเยอะและรอบเราเนี่ยมีค่อนข้างน้อยต้องตีเก็บแต้มไม่ทัน Jade เนี่ยจะเหมาะกับโหมดนี้มากๆฮะเพราะว่าเรามีการโจมตีต่อเนื่องค่อนข้างบ่อยด้วยแล้วก็โจมตีหมู่ทั้งแผงด้วยวิธีการง่ายมากเลยเราจัดทีมฮะให้มีอีกหนึ่งตัวละครที่สามารถเข้าไปแล้วก็โจมตีหมู่ได้ยกตัวอย่างเช่นเป็นเฮอร์ต้าก็ได้ฮิมิโกะก็ได้อาร์เจนติก็ได้หรือว่าตัวละครอื่นๆที่มีการโจมตีหมู่ถือว่าได้หมดเลยเก็บจากให้ Jade ได้ค่อนข้างไวฮะจากภาพตรงนี้ผมบอกเลยว่าราชาแบบเทพ pure แน่นอนฮะคือตีไปไหลฮะเฮอร์ต้าตี Jade ตีเสร็จปุ๊บตีต่อฮะคือมันเก็บ stack ได้ไวจีมากและก็ damage ของ Jade เนี่ยมันเพียงพอที่ปล่อยการโจมตีครั้งเดียว monster คือตายยกแผงแล้วก็ไปแผงต่อไปได้เลยคืออันนี้คือ easy อยู่แล้วเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาฮะตัวไม่พอในการลง pure ต้องการตัวละครมาเสริมทัพในการลงโหมดนี้ Jade ถือว่าค่อนข้างเหมาะนะฮะแล้วก็ผมเชียร์มากเลยเอาคู่กัน Jade เฮอร์ต้ารับรองว่ามันนรกแตกแน่นอนนะฮะ pure ในรอบนี้นะฮะตัวของ Jade ก็สามารถลงได้ทั้งข้างบนและก็ข้างล่างคือสามารถลงได้หมดเลยฮะใช้ทีมเดียวกันเลยเป็นทางของเฮอร์ต้าแล้วก็คู่ Jade แบบนี้เล่นได้ทั้งบนทั้งล่างหรือว่าข้างบนเนี่ยจะไปเล่นคู่กับตัวของอาร์เจนติก็ได้อันนี้คือแล้วแต่นะฮะจะใส่ตัวกันตายก็ได้หรือจะไม่ใส่ก็ได้เพราะว่า turn ตรงนี้มันเหลืออยู่แล้วฮะเรียกได้ว่าเล่นได้สบายๆเลยโหมดอื่นเนี่ยผมมองว่าแค่พอเล่นได้เนาะเริ่มดูกันที่ เอ็ม โอ ซี ละกัน เอ็ม โอ ซี ตรงนี้ฮะผมมองว่าถ้าเกิดว่าเรามีเงื่อนไขที่พอเหมาะนะฮะผมให้จำสองแบบเลยเงื่อนไขการเล่น Jade เนี่ยมีอยู่ที่สองข้อฮะข้อแรกเราต้องเอาตัวละคร damage ในทีมที่มีการโจมตีหลายเป้าจะเก็บ stack ได้ค่อนข้างไวฮะแล้วก็ข้อสอง monster เนี่ยจะต้องมีจำนวนที่ค่อนข้างเยอะนะฮะอย่างเช่นสามตัวสี่ตัวหรือว่าสี่ตัวห้าตัวขึ้นไปจะดีมากที่เหลือก็ Jade เนี่ยสามารถลงไปเล่นได้แล้วนะฮะซึ่งตัวของ เอ็ม โอ ซี Monster เนี่ยมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นแถม monster ก็เป็นพวก elite ด้วยพวกบอสด้วยความอึดมันค่อนข้างมีทำให้เราอาจจะจบค่อนข้างช้า turn ที่เราจบได้เนี่ยก็อยู่ราวๆสาม turn ไปถึงสี่ turn แล้วแต่ของนะฮะซึ่งตรงนี้นะฮะผมลองเอามาเล่นกับตัวของคาร่าก็ถือว่าสามารถเล่นได้เป็นคาร่าโจมตีต่อเนื่องสวนไปอะไรแบบนี้ก็ถือว่าเล่นได้จบ สามสี่ turn เหมือนกันโอเคเหมือนกันฮะหรือว่าใครจะลองเอาไปคู่กับตัวของพี่เบสพี่เบสถือว่าค่อนข้างโอเคเหมือนกันฮะเพราะว่ามีการลดเลือดทำให้ตัวของ stack เนี่ย เก็บได้ง่ายขึ้นแล้วก็เก็บได้ไวขึ้นตัวของเบรดก็เล่นคู่ได้เหมือนกันนะฮะจบก็ สามสี่ turn เหมือนกันอันนี้แล้วแต่ตัวละครหรือว่าแล้วแต่ของที่เราปั้นมาด้วยใครปั้นดีกว่านี้อาจจะจบได้ไวกว่านี้ก็ได้นะฮะแล้วก็ต่อไปนะฮะจะเป็นโหมดสุดท้ายแล้วก็คือ Apo Shadow โหมดนี้เนี่ยค่อนข้างยากฮะเพราะว่าปัจจุบันโหมดนี้เราจะเน้นไปที่การเบรกมอนต้องเบรกมอนให้ได้ตัวละครเราเนี่ยถึงจะทำ damage กับบอสได้ค่อนข้างแรงเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ย Jade จะเล่นได้ค่อนข้างยากและก็ลำบากเหมือนกันเพราะว่าตัวละครสายปัญญาที่ตีหมู่เนี่ยมันจะมีการเบรกบอสที่ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ฮะแต่ถามว่าเล่นได้ไหมผมมองว่าก็พอเล่นได้ตามภาพตรงนี้เลยตอนที่บอสเนี่ยมันเรียกมอนหมู่รัวๆแบบนี้เงื่อนไขแบบนี้ถือว่าได้เหมือนกันฮะคือเราจะเคลียร์มอนหมู่ค่อนข้างไวเพียงแต่ว่าตอนที่บอสล้มไปแล้วตัวของ Jade ก็เก็บเสร็จได้ค่อนข้างช้าผมจึงมองว่าถ้าเกิดจะเล่นในทางด้านของ Apo Shadow รอบนี้เล่นได้ค่อนข้างยากไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าในรอบต่อไปมีการ buff ตัวของอวยการโจมตีต่อเนื่องไม่ได้มีการเน้นเบรกแบบนี้และเราเนี่ยสามารถเล่นฮะกับ monster หลายตัวได้ตัวของ Jade ก็คิดว่าน่าจะสามารถใช้งานได้ในโหมดนี้เหมือนกันแต่ก็คิดว่าน่าจะไม่ได้เบรกหรือว่าโดดเด่นอะไรคิดว่าพอเล่นได้ประมาณนี้ฮะภาพรวมเลยโดยสรุปแล้วนะฮะตัวของ Jade ก็เราเปิดมาใช้งานในส่วนของ Perfection เป็นหลักอันนี้คือเทพมากแล้วก็โหดมากอันนี้ก็ถือว่าแนะนำเหมือนกันส่วนใครที่ผ่านสบายอยู่แล้วไม่มีความจำเป็นต้องเปิดมาลงโหมดอื่นๆเลยนะฮะแล้วก็ต่อไปนะครับผมพามาดูกันที่แนวทางการปั้นของตัวละคร Jade กันบ้างเริ่มดูกันที่ในส่วนของ แอล ซี หรือว่า Light Cone กันเลยฮะสำหรับตัวของ Light Cone เนี่ยแน่นอนฮะประจำตัวอันนี้ดีสุดอยู่แล้วมีการให้ค่าอัตราคลีบิลเบิลอะไรก็ง่ายแล้วก็มีการเพิ่ม damage การโจมตีต่อเนื่องมีการเพิกเฉย def ด้วยใครอยากแรงอยากไปสุดก็ประจำตัวเลยอันนี้เป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ใครที่ไม่มีหรือว่าหลุดมาฮะไปร่างของห้าดาวของตัวฮิมิโกะอันนี้ตัวของ Jade ก็สามารถใช้งานได้ดีเหมือนกันนะฮะถัดมาใครที่ไม่มีของฮิมิโกะเป็นสี่ดาวแล้วก็เติมในส่วนของ บี พี ใช้ บี พี อันนี้ขัดเต็มผมมองว่าใช้งานได้เหมือนกันนะฮะหรือว่าไม่มีจริงเป็นร่างของสี่ดาวอันนี้ฮะรูปหน้าล้วนเหมยอันนี้ก็สามารถใช้งานได้ดีไม่แพ้กันเนาะหรือว่าใครไม่มีอันที่พูดมาเลยง่ายสุดเลยฮะเป็นของฟรีแลกได้ด้วยก็คือในส่วนของซิมเนาะร้านค้าซิมตรงนี้ฮะเป็นรูปสมองหรือบล็อกโคลี่ไอเนี่ยสามารถแลกขัดห้าได้ใช้งานได้ basic อยู่แล้วเอาเป็นว่าใครที่มีประจำตัวก็ใช้งานประจำตัวใครที่มีห้าดาวหลุดมาของฮิมิโกะก็ใช้ของฮิมิโกะนะฮะส่วนสี่ดาวใครที่หาไม่ได้จริงๆก็ใช้งานอันนี้ไปเลยแลกจากร้านค้าซิมน่าจะหาได้ง่ายกันอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ถัดมาในส่วนของ relic นะฮะเซตสี่ชิ้นผมให้อยู่ที่ สอง แบบละกัน แบบแรกฮะใครจะเอาแบบแรงแล้วก็มอนแพ้ควอนตัมด้วยเนี่ย ก็ต้องเป็น สี่ เซตควอนตัมเนาะถ้าเกิดว่าไปตีมอนใส่ที่มอนแพ้ควอนตัมหรือว่ามีจุดอ่อนควอนตัมบอกเลยว่าอันนี้แรงสุดอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดใครอยากได้แบบกลางๆตีได้หมดเลย ก็จะเป็น สี่ โจมตีต่อเนื่องอันนี้สามารถใช้งานได้เหมือนกันอยู่ที่ สอง เซตเนาะในส่วนของประดับจักรวาล สอง ชิ้นนะครับผมมองว่าใช้งานได้หลากหลายเซตใครที่มุ่งมั่นฮะจะเป็นสาย pure เป็น pure ตลอดไปเลยก็เป็นเซตนี้เลยฮะเพราะว่าเราเก็บ stack ได้ค่อนข้างเยอะด้วยใครที่เอาไว้ลง pure อย่างเดียวเซตนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเหมาะนะหรือว่าใครฮะอยากจะได้ร่างของเซตที่เล่นได้หลากหลายไปได้ทุกที่เลยผมเชียร์ว่าเป็นโลกหกเนาะตรงนี้ได้อัตรา cri ด้วยได้ดามง damage ด้วย Jade ก็ได้ใช้หมดเลยแล้วก็สามารถเล่นได้ในทุกที่ไม่ว่าจะเป็น pure เอ็ม โอ ซี หรือว่าโหมดอื่นๆก็ Jade เนี่ยใช้เซตนี้เล่นได้หมดเลยนะฮะสำหรับในส่วนของเซตอื่นฮะถามว่าใช้งานได้ไหมก็ใช้งานได้เป็นเซตนี้ใครที่ใส่ผ่านเดียวกันอย่างเช่นเอาตัวของ Jade เล่นคู่กับฮิมิโกะหรือว่าเคอร์ต้าแบบนี้เซตนี้ที่ให้อัตรา cri ก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะหรือว่าใครที่เล่นกับตัวตีต่อเนื่องเยอะฮะก็เซตนี้เล่นได้เหมือนกันอันนี้ก็แล้วแต่เลยผมมองว่าประดับจักรวาลมีให้เลือกใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลายเซตนะต่อมาในส่วนของออฟฟลาฮะช่องเสื้อส่วนใหญ่แล้วเราจะขาดทางด้านของอัตรา cri ผมเชียร์ว่าทำ cri ราวๆเจ็ดสิบแปดสิบจะค่อนข้างดีมากฮะก็ใส่เป็นเสื้ออัตรา cri ใครที่มี cri พออยู่แล้วใส่เป็นเสื้อ cri damage ได้เหมือนกันฮะรองเท้าผมเชียร์เลยเป็นรองเท้า เอ ที เค เนาะเพราะว่าต่อให้เราใช้รองเท้า เอ ที เค เรามี test ฮะเร่ง action อยู่แล้วทำให้ turn แรกเนี่ยเราสามารถ action ก่อนแล้วก็จ่าย skill ได้เลยอยู่แล้วฮะอันนี้คือไม่ซีแล้วก็ลูกแก้วแน่นอนฮะเป็นลูกแก้ว damage ควอนตัมใครหาไม่ได้จริงจะใส่ เอ ที เค อันนี้ก็ถือว่าพอได้เหมือนกันแต่ว่าส่วนตัวผมเชียร์เป็น damage ควอนตัมมากที่สุดนะฮะแล้วก็ประดับสร้อยฮะแน่นอนเป็น เอ ที เค เนาะเราใช้งานเป็น cri เอ ที เค โบนัสเสียหายแล้วก็ เอ ที เค ออฟรองก็แน่นอนฮะตัวละครสาย cri หาไว้ด้านของ cri rate cri damage เอ ที เค ประมาณนี้เลยนะฮะพรสวรรค์หลักเลยที่เราควรจะอัพก่อนนะฮะก็คือในส่วนของพรสวรรค์ตรงนี้ตัวคูณการโจมตีต่อเนื่องรวมไปถึงตัวคูณการ buff cri damage อยู่ที่ skill นี้พอนั้นพรสวรรค์อัพให้เต็มนะฮะแล้วก็ ulti เชียร์ว่าอัพเต็มเหมือนกัน ulti ค่อนข้างแรงมากเลยฮะตัวคูณค่อนข้างดีแล้วก็มีการ buff ทำให้การโจมตีต่อเนื่องแรงขึ้นด้วย ulti กับพรสวรรค์ผมเชียร์อัพให้เต็มเหมือนกันตรงนี้ถามว่าอัพไปได้อะไรฮะอัพไปตรงนี้เราจะได้แค่ damage แถมตอนตัวละครเราตีมากยิ่งขึ้นถามว่าโอเคไหมใครที่ของน้อยอัพสองอันหน้าก่อนนะฮะแล้วค่อยมาอัพอันนี้ใครที่ของพอแล้วอัพอันนี้ถือว่าได้ damage เหมือนกันเพราะว่าตอนที่แถมเนี่ยถ้าเกิดว่าตัวละครเรา action ได้บ่อย damage แถมก็จะมีเยอะฮะแถมห้าตัวด้วยแถม damage ตรงนี้ มันสามารถติด cri ได้ ผมก็เชียร์ว่าอัพตรงนี้ถือว่าคุ้มเหมือนกันนะ แต่ว่าเชียร์อัพสองอันนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ ส่วนการโจมตีปกติขายของไม่พอไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้เนาะ แล้วก็ต่อมาในส่วนของกลุ่มดาวหรือว่าอีรอนของ เจ Jade นะฮะ อี หนึ่ง น่าเปิดมากน้อยแค่ไหน ผมบอกแล้วว่า อี หนึ่ง เนี่ยจะช่วยเราสามารถเก็บ stack ได้ง่ายยิ่งขึ้น รวมไปถึงฮะการเพิ่ม damage จากการโจมตีต่อเนื่องเพิ่มขึ้นด้วย สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เวลาที่เราฮะไปสู้กับ monster ที่มีตัวเดียวสองตัวเนี่ยเราจะรู้สึกว่าอึดอัดมาก เราจะเก็บ stack ได้ค่อนข้างช้ามากๆฮะการที่มี อี หนึ่ง เนี่ยช่วยตรงนี้ได้ฮะทำให้เราสามารถเก็บ stack ได้เร็วยิ่งขึ้น เราจะมีความยืดหยุ่นในการเอาไปเล่นสู้กับ monster มากยิ่งขึ้นด้วย ใครที่กะฮะจะเอาเจเจไปลงให้กับ เอ็ม โอ ซี ในบางรอบ หรือว่าลงที่อื่นในบางครั้งฮะ อี หนึ่ง ก็ถือว่าช่วยได้ค่อนข้างเยอะเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครฮะโฟกัสไปที่การลงมอนมู การลง Perfection ฮะตัวของ อีรอน หนึ่ง ก็ไม่มีความจำเป็น แค่ อี ศูนย์ ลง Perfection ผมมองว่าเหลือๆแล้วนะฮะ มาถึงตรงนี้แล้วนะฮะ ใครกำลังมองหากลุ่มดาวเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะเปิด แอล ซี หรือว่าตัวละคร Jade A นะฮะ ผมก็มีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำกันอีกแล้ว ก็คือในส่วนของร้าน Easycard นะ อันนี้ก็จะเป็นราคาณปัจจุบันเลยของทาง Honkai Star Rail แล้วก็ที่สำคัญฮะ เติมผ่าน ยู ไอ ดี เติมง่ายสะดวกปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนฮะ แล้วก็เพื่อนคนไหนฮะ อยากจะได้ ไอ ดี ดองโร ผมก็มีร้านไอดองโรเช่นเคยเหมือนเดิมเลย ก็คือร้านปกิจรีโลเนาะ อันนี้ก็จะเป็นราคาณปัจจุบันของทาง ไอ ดี ดองโร ใครอยากจะเปิดมาสุ่มกาชามันมา test ดวง ว่าจะมือทองหรือเปล่าก็ไปจัดไปซื้อกันได้ที่ร้านปกิจรีโลเลย สำหรับต่อไปนะฮะจะเป็นการจัดทีมของตัวละคร Jade ฮะ Jade เนี่ยอย่างที่บอกไปเราต้องเล่นกับตัวละครที่มีการโจมตีแบบหมู่นะฮะ ซึ่งตรงนี้มีการใช้งานได้หลากหลายตัวละครเลย อย่างเช่นการลงเพียวเนี่ยก็ใช้ฮะทางด้านของเฮอร์ต้าผมมองว่าเหมาะมากๆ แล้วก็โหดมากๆเลย หรือจะเป็นฮิเมโกะอันนี้ก็สามารถใช้งานได้ หรือจะเป็นตัวละครฮะ damage สดอย่างเช่นอาร์เจนติแบบนี้สามารถใช้งานได้เหมือนกัน หรือว่าจะเป็นด้านของตัวจิงหยวน อันนี้ก็พอใช้งานได้ฮะ หรือว่าตัวของเบลดก็ใช้งานได้ หรือแม้กระทั่งตัวของคาร่าก็สามารถใช้งานได้ ที่เหลือก็อยู่ที่ monster ที่เราไปเจอแล้ว ถ้าเจอมอนมู stack ก็จะเก็บได้ค่อนข้างไวฮะ ส่วนตัวละคร support ฮะ ถ้าเกิดว่าใครมีตัวของโรบิน ตรงนี้ก็ค่อนข้างแนะนำมากๆ หรือใครมีโรบินใช้ตัวของลวนเหมย อันนี้ก็ใช้งานได้เหมือนกัน ถ้าเกิดใครไม่มี สอง ตัวละครตัวนี้ก็เลือกเลยฮะ ตามตัวละครที่เอาไป buff เนาะ อย่างเช่น ใช้ตัวของจิงหยุนเอาไป buff แบบนี้ก็สามารถเล่นได้เหมือนกันฮะ แล้วก็สุดท้ายเป็นตัวละครเอาชีวิตรอด เพื่อนเนี่ยสามารถใส่ตัวละครอะไรก็ได้ อันนี้แล้วแต่เลยนะฮะ เดี๋ยวช่วงท้ายเราจะมาสรุปกันว่าตัวของ Jade เนี่ยสรุปแล้วน่าซูมมากน้อยแค่ไหน เราจะซูมหรือว่าจะข้ามดีนะฮะ ส่วนตัวผมมองว่าตัวของ Jade เนี่ยใครที่อยากได้ตัวละครหนึ่งตัว เอามาแบกฮะตัวของ Perfection Jade ถือว่าแบกมากคือลงเพียวเก่งมากใครที่มีตัวของเฮอร์ต้าอยู่แล้วเอา Jade เข้ามาเล่นคู่กันเรียกได้ว่าห้องนั้นเนี่ยแทบจะการันตี สี่หมื่น แต้มไปเลยแค่ปั้นดีๆนะฮะทำให้การลงเพียวของเพื่อนเนี่ยลงได้ง่ายยิ่งขึ้นแต้มเต็มได้ง่ายมากยิ่งขึ้นฮะใครหาตัวละครแบบนี้อยู่ Jade ถือว่าแนะนำมากๆแต่ถ้าเกิดว่าใครมีตัวลงเพียวอยู่แล้วปัจจุบันสามารถผ่านได้สบายๆไม่ได้มีปัญหาอะไรตัวของ Jade ก็ไม่มีความจำเป็นต้องเปิดเลยฮะเพราะถ้าเกิดว่าเราเอา Jade ไปเล่นโหมดอื่นๆก็ไม่ได้แบกหรือว่าโดดเด่นอะไรมากมายเป็นเพียงแค่ตัวละครที่สามารถเล่นได้ในโหมดอื่นๆแต่ว่าต้องจัดทีมแล้วก็เข้าเงื่อนไขด้วยผมมองว่าใช้ตัวละครตัวอื่นน่าจะเหมาะกว่านะฮะในโหมด เอ็ม โอ ซี หรือว่าร่างของ Apo Shadow ก็ตามเนาะผมมองว่า Jade เนี่ยเน้นไปที่ Perfection เป็นหลักเลยใครโอเคกับโหมดนี้อยู่แล้วก็สามารถทำได้สบายๆเลยนะเหมือนเดิมสุดท้ายนี้ฮะใครที่มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้หรือว่าใครมีไอเดียคิดเห็นยังไงกับตัวของ Jade ก็คอมเมนต์มาได้เช่นเดียวกันฮะสุดท้ายก็เหมือนเดิมฮะขอรบกวนเพื่อนฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมนะบ๊ายบาย